ปีนี้ทุกคนมีการบ้าน อืม จะกลับกันนะให้การบ้าน การบ้านตลอดปีเลยนะ เดินจงกรม แล้วจดไว้ วันนี้เดินได้กี่ก้าวนะ เออ หากระดาษเปล่าๆ ดินสอมา เอาไว้ที่ทางจงกรม หรือพกใส่กระเป๋าเลยก็ได้ ไปทำงานเดินแล้วมันก็จะได้จดได้นะวันนี้เดินได้เจ็ดก้าวมาโอ้โห เพิ่มปิตินะ เอาบางวันไม่ได้สักก้าวเลยนะ เออ วันนี้เดินได้เจ็ดก้าว จดไว้ วันที่สอง วันที่สาม วันที่สี่ รวมแล้วมกรามกราคมได้กี่ก้าว นะ จดไว้ มกราคมพามีนาเมษาไปเรื่อยถ้าอยู่รอดถึงปีฉลูแล้วมารายงาน นะ รวมแล้วปีชวดเดินได้เท่านี้ก้าว อย่างนี้เลยนะ ถือว่าอู้เป็นปีแห่งแห่งการประพฤติธรรมในชีวิตเลย สำหรับใครที่ไม่เคยจด หลวงพ่อก็ไม่เคยหรอก <laughs> ทั้งปีนะนะ ทั้งปีไม่เคย แต่เดินนั้นนับเลย ห้าพันบ้างหมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นแล้วแต่ อืมอันเนี้ย แต่รวมทั้งปีเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่กับที่หลวงพ่อไม่ได้อยู่กับที่ ก็เลยไม่ได้จำทั้งสามร้อยหกสิบห้าวัน แต่นี้เป็นการบ้านให้เราให้เราจำ ทำ ทำดูซิว่า สามร้อยหกสิบห้าวัน เราจะทำได้ถึงกี่วัน โดยมีสติอยู่กับเรื่องของการเดินจงกรมได้ทั้งนั้นนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเดินอยู่ที่บ้าน ไปทำงงทำงานช่วงว่างช่วงพักหรืออย่างไรหรือมีโอกาสอยู่ตรงไหนรออะไร เดินไปเดินมานับก้าว นับก้าวเดินแบบธรรมดานี่แหละอย่าไปย่างๆนะเดี๋ยวเขาจะคนอื่นจะแตกตื่น <laughs> เออบอกเฮ้ยไอ้นี่มันก็ปล่อยมาได้ไงวะนะเอออย่างน้อยอย่างน้อยไม่ต้องเราเดินธรรมดาไม่มีใครรู้ แต่เราก็ก้มนะ ก้มอยู่แค่เพียงข้างหน้าถ้าตอนที่เดินนับเนี่ยอยู่ข้างหน้าประมาณสักแอกตกไม่ได้บางทีมันก็คนเยอะอาจจะได้แคบลงมาเหลือแค่เพียงวาเดียว ไปมาไปมาไปมาถ้ามันเหมาะนะแต่ถ้ามันคนมันเยอะมานั่นมันก็ไม่เหมาะครับไม่ได้ทำเราก็ดูท้องเนี่ยยืนยืนเนี่ยหายใจเห็นท้องดิท้องพองท้องยุบนะอย่าไปขึ้นลงนะหายใจเอาลมปราณเรียกว่าฝึกลมปราณคือให้หายใจท้องพองท้องยุบ หายใจเข้าพอง หายใจออกท้องยุบ มันก็จะยุบพองยุบพองอยู่ ไม่มีเสียงนะไม่มีเสียงครับเบา มันจะเบาไม่ฟืดฟาด หายใจที่ถูกเนี่ยหายใจที่ละเอียด มันจะไม่มีเสียง มันจะเบามากเลยแต่ท้องเนี่ยวืด วืด วืดของมันนั่นแหละลมปราณเขาเรียกว่าเล่นลมปราณฝึกลมปราณ แล้วเดี๋ยวมันจะมีฤทธิ์ มีความพิเศษฤทธิ์แปลว่าพิเศษ อ่ามันจะมีพลังกำลัง เกิดขึ้นภายใน ก็เรียกว่ามันพิเศษแหละ มันพิเศษเพราะปกติไม่พิเศษก็คือเราหายใจ ทิ้งไปเฉยๆอืมเข้าออกเข้าออกแล้วไม่ได้นับด้วยไม่ได้ดูมันด้วยมันจะเข้าจะออกยังไงเออส่วนใหญ่เราจะจะไม่ได้ไปจดจ่อนะ นะเอาละนี่การบ้านนะการบ้าน ปีแห่งการเจริญสติ